สวัสดีค่ะมื้อนี้คำแก้วก็มาพบกับท่านผู้ชมอีกเช่นเคยเนาะค่ะในช่องเขยอีสานใต้ คลิปนี้ก็เช่นเคยที่คำแก้วบอกเนาะคำแก้วบอกว่าจะนำเสนอแนวทางปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินให้ท่านผู้ชมได้รับชมในงวด สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด นี้เนาะค่ะเลขปฏิทินหลวงปู่สวงนี่ก็ถือว่าเป็นอีกสำนักหนึ่งที่มีตัวเลขที่แม่นยำมากเนาะค่ะในหนึ่งปีจะเลขเข้าบ่อยมากก็คือเข้ามากกว่าหลุดเนาะในหนึ่งปีที่คำเกี่ยวเคยเห็นคลิปมาเนาะค่ะสังเกตเบิ่งเนาะถ้าหลุดก็หลุดไม่หลายงวด งวดนี้ก็เช่นเคยค่ะงวดวันที่สิบหกคำเกี่ยวก็จะนำเสนอท่านผู้ชมได้รับชมแล้วก็ให้พิจารณาช่วยกันตีตัวเลขถ้าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขไหนก็ช่วยกันคอมเมนต์มาเนาะคำเกี้ยวจะได้รู้ว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นเลขตัวไหนแตกต่างกันจังใดแน่เนาะค่ะก็เช่นเคยค่ะจะให้ดูทั้งตรงงวดแล้วก็ข้ามงวด แล้วก็อยากจะบอกว่างวดนี้มันแปลกมากค่ะ มันแปลกยังไงเดี๋ยวเราก็ไปดูกันเนาะสำหรับเลขปฏิทินส่วนเลขความฝันของคนที่ฝันแม่นหลายๆท่านบอกว่าตามแม่หญิงให้หน่อยยายหนุ่มหน่อย พี่ปุ้นคนนั้นคนนี้เนาะค่ะก็โค้งสุดท้ายก็จะตามให้ สำหรับคนที่ท่านผู้ชมขอมาเนาะอยากรับชมความฝันของท่านไหนก็สามารถคอมเมนต์มาได้ คำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็จะไปตามให้เนาะค่ะบางทีคำแก้วก็อาจจะ บ่ทราบได้เนาะกับเขยอีสานใต้ว่าท่านผู้ชมเนี่ยอยากดูความฝันของผู้ใดแน่ ค่ะบางท่านบอกว่าอยากให้ลงแม่หญิงบ่อยๆบางทีมันก็ลงบ่ได้เนาะค่ะมันก็ลงได้แค่ต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายถ้าลงคลิปบ่อยไปคนก็สิหาว่าคือฝันดุแท้ ฝัน บ่อยแท้ในหนึ่งงวดเนี่ยสองคลิปเนี่ยก็ถือว่ามากแล้วแต่บางท่านก็คือเล่นแนวทางต่างประเทศด้วยก็อยากจะให้เอามาลงเรื่อยๆทางช่องก็ อาจจะบ่สามารถให้จังสันได้เนาะค่ะก็อาจจะมีแค่ต่องวดแล้วก็โค้งสุดท้ายก็จะเปิดโอกาสให้คนที่เขาฝันแม่น ที่ยังไม่เป็นที่รู้จักเนาะได้นำเสนอความฝันของเขาด้วยเพราะบางท่านเขาก็ฝันแม่นแล้วก็เขยอีสานใต้ก็ไปตามหาเพิ่มเติมมาเรื่อยๆเนาะสำหรับคนที่ฝันได้ข่าวว่าผู้ใดฝันก็สิไปตามล่าความฝันมาให้เนาะก็เอา คนฝันแม่นท่านใหม่ๆเข้ามาอยู่ตลอดตลอดเนาะค่ะก็ ฝากท่านผู้ชมรับชมด้วยค่ะอยาก ชมผู้ใดเป็นพิเศษจังไดก็ คอมเมนต์มาได้แต่ก็ลงได้แค่สองงวดแล้วก็โค้งสุดท้ายเท่านั้นเนาะค่ะแล้วก็ เรื่องของวันที่เนาะบางท่านบอกว่าให้ลงวันที่ให้ชัดเจนว่าฝันวันไหน บางทีผู้เฒ่าเนาะ จำความฝันได้ค่ะ แต่เขาระบุเวลาหรือวันที่ที่แน่ชัดบ่ได้ค่ะ อย่างเช่นเขาก็อายุเยอะมากแล้วเนาะบางท่าน แต่บางท่านที่เขายังจำได้คำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็จะพยายามถามว่าฝันวันไหนขึ้นวันไหนเนาะแต่สำหรับผู้เฒ่าเนี่ยเขาก็จะจำได้แค่ว่าเมื่อวานเมื่อวันก่อนจังซี่เนาะซึ่งมันแบบถ้าจะถามแกว่าวันที่เท่าไหร่แน่คุณยายจังซี่มันก็คุณยายคุณตาคุณพ่อก็ลืมเนาะค่ะว่าคือคือระบุวันแน่ชัดให้เฮาบ่ได้เนาะอันนี้ก็ขอโทษขออภัยเนาะค่ะแต่จริงๆแล้วทุกฝันคำแก้วกับเขยอีสานใต้ไปหามาก็เพื่อที่จะให้มันเป็นแนวทางในงวดเลขรัฐบาลไทยเนาะก็คือวันที่ สิบหก พฤษภาแต่ถ้าท่านผู้ชมท่านไหนที่จะนำไปเสี่ยงโชคต่างประเทศหรืออะไรก็ใช้วิจารณญาณพิจารณาเอาเนาะค่ะคำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเนาะค่ะเดี๋ยวเราไปเบิ่งเลขปฏิทินหลวงปู่สวงพร้อมๆกันค่ะเอาตรงงวดและก็ข้ามงวดค่ะค่ะมาเบิ่งปฏิทินหลวงปู่สวงค่ะปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดินงวดวันที่ สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด ค่ะเลขออกตรงกับวันพฤหัสขึ้นเก้าค่ำเดือนหกค่ะเลขที่อยู่ในช่องวันที่ สิบหก ก็ถือว่าดูง่ายมากแล้วค่ะดูไม่ยากค่ะก็คือข้างบนเป็นเลขสี่ข้างบนเป็นเลขสี่ตรงกลางอาจจะเป็นได้ทั้งเลขสองเลขสามแล้วก็เลขศูนย์ค่ะศูนย์ก็ได้เนาะถ้าดูอีกอย่างหนึ่งแล้วก็สองก็แน่นอนค่ะเลขสองก็ชัดอยู่แล้วก็อีกหางหนึ่งก็น่าจะเป็นเลขสามศูนย์สองสามค่ะตัวตรงกลางเนาะสำหรับเลขข้างล่างสุดเลยก็คือน่าจะเป็นเลขหกเลขหกหรือว่ากันด้วยเลขเก้าแล้วก็อาจจะเป็นเลขศูนย์อีกหางหนึ่งเนาะค่ะเลขหกเลขเก้าเลขศูนย์ประมาณนี้เนาะค่ะเพราะฉะนั้นคำแก้วก็จะตีเป็นเลขสามหางเนาะเลขสามตัวสามหางแล้วก็ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกันหกกับเก้าหางแรกก็คือสี่สองหก สี่สองหกกันสี่สองเก้าหางที่สองก็คือสี่สามหกสี่สามหกกันสี่สามเก้าแล้วก็หางสุดท้ายก็ให้ตรงกลางเป็นเลขศูนย์ก็เป็นสี่ศูนย์หกสี่ศูนย์หกหรือสี่ศูนย์เก้าเนาะแต่ความจริงมันอาจจะตีเป็นสี่สามศูนย์ได้อีกหางหนึ่งเนาะแต่ว่ามันอาจจะเยอะไปคำแก้วก็เลยเอาประมาณนี้ก็แล้วกันค่ะสำหรับเลขตรงงวดเนาะค่ะก็มีประมาณนี้ค่ะท่านผู้ชมเห็นคือกันบ่คะสี่สองหก สี่สองเก้า สี่สามหก สี่สามเก้าแล้วก็สี่ศูนย์หกกันด้วยสี่ศูนย์เก้า ค่ะ เดี๋ยวเราไปเบิ่งแบบข้ามงวดพร้อมๆกันค่ะ ว่าเห็นเป็นเลขตัวใดแน่ ค่ะ เลขข้ามงวดเนาะค่ะ ข้ามไปหนึ่งมิถุนายนหกเจ็ดค่ะ วันที่หนึ่งมิถุนายนเนาะค่ะ แปลกมากค่ะ เลขที่เหลียวเห็นในช่องวันที่หนึ่งเป็นเลขเดียวกันเลยค่ะ กับช่องวันที่สิบหกพฤษภาเนาะ เป็นเลขเดียวกันเลยค่ะ ก็คือมีเลขสี่อยู่ข้างบน ตรงกลางเลขศูนย์เลขสองเลขสามแล้วก็ข้างล่างเลขหกหรือว่าเลขเก้าเนาะ ค่ะ ก็ชัดมากเช่นเคยค่ะ เป็นเลขเดียวกัน เพราะฉะนั้นในเมื่อมันเป็นเลขเดียวกันคำเกี่ยวกับสิบ่ต้องแปลหลายเนาะค่ะสำหรับข้ามงวดก็ ถือว่าตรงงวดและก็ข้ามงวดเป็นเลขเดียวกันเลยเนาะ ค่ะ ในงวดนี้ ก็แปลกมากเลยค่ะ เป็นเลขเดียวกันเนาะตรงงวดกับข้ามงวด เดี๋ยวท่านผู้ชมท่านไหนตีแตกต่างยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเนาะแต่สำหรับคำแก้วดูแล้วก็คือมันเป็นเลขเดียวกัน ทั้งสองแบบทั้งแบบตรงงวดแล้วก็ข้ามงวด ค่ะ เดี๋ยวคำแก้วจะไปสรุปใส่กระดาษให้เบิ่งพร้อมๆกันค่ะ ว่าเห็นเป็นเลขตัวใดเนี่ยค่ะ ค่ะก็ได้เบิ่งกันไปแล้วเนาะค่ะ ก็อย่างที่เห็นเนาะค่ะ ตรงงวดกับข้ามงวด ตรงงวด สิบหก พฤษภาหกเจ็ด กับข้ามงวด หนึ่ง มิถุนาหกเจ็ด เลขเดียวกันเลย เพราะฉะนั้นคำแก้วก็ตีมาให้แค่ตรงงวดเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขเดียวกัน เลขที่เหลียวเห็นก็คือมีเลขสี่ข้างบน เลขสอง เลขสาม เลขศูนย์ตรงกลาง และข้างล่างก็เป็นเลขหก บางท่านอาจจะมองข้างล่างเป็นเลขศูนย์ได้ด้วย ก็แล้วแต่ท่านตีเนาะ แต่ถ้าคำแก้วตีให้ไปเยอะมันก็หลายหาง คำแก้วก็เลยเอามาแค่หลักๆสามหาง แล้วก็กันเก้าให้ มันก็ถือว่าเยอะแล้ว ค่ะ ก็เอาประมาณนี้เนาะ หางแรกก็คือ สี่สองหก สี่สองหก ก็อย่าลืมกัน สี่สองเก้า เลขนี้สวยมากค่ะ สองหกสองเก้า เนาะค่ะ ยังบ่ทันออกเนาะค่ะสำหรับปีนี้ แล้วก็ สี่สามหก กัน สี่สามเก้า หางที่สามก็คือ สี่ศูนย์หก กันด้วย สี่ศูนย์เก้า อันนี้หลักๆเนาะ ถ้าท่านผู้ชมคิดว่าไม่อยากกันเก้าก็เอาหลักๆนี้เลยเนาะ ก็ตัดเล่นด้วยก็เป็น สี่สอง สี่หก สองหก สี่สาม สามหก สี่หก สี่ศูนย์ สี่หก ศูนย์หก ประมาณนี้ก็ได้เนาะค่ะ อันนี้ก็คือแนวทางตรงงวดและข้ามงวดมันเป็นเลขเดียวกัน คำแก้วก็ตีมาให้จังสี่เลยเนาะ แต่ว่าหกกับเก้านี่อยากจะบอกว่าสำคัญมาก ปฏิทินหลวงปู่สวงนี่หลายต่อหลายครั้งที่เลขหกกับเลขเก้าตีลังกา ให้ท่านผู้ชมฝากพิจารณาไว้เนาะ เท่าที่คำแก้วสังเกตดูเนาะค่ะ เลขสี่สองก็สวยเป็นเลขคริสตศักราชซึ่งมันยังไม่ทันออกเนาะยังบ่ทันออกสำหรับปีนี้ปีสองสี่ เลขสองสี่สี่สองกับบ่ทันออกค่ะ ก็ดูไว้แคปหน้าจอเก็บไว้เพื่อเป็นแนวทางเนาะอันนี้คือปฏิทินหลวงปู่สวงเทวดาเดินดิน งวด สิบหก พฤษภาคม หกเจ็ด และงวด หนึ่ง มิถุนายน หกเจ็ด อันเดียวกันตัวเดียวกันเนาะตรงงวดข้ามงวดไม่แน่อาจจะออกก็ได้เพราะว่าบังเอิญมากๆที่ตรงงวดและข้ามงวดเป็นเลขเดียวกัน ก็น้อยมากที่จะเป็นอย่างสี่เนาะส่วนมากอาจจะเป็นหลายๆเดือนที่มันเหมือนกันแต่ว่าอันนี้ก็คืองวดติดกันเลยแล้วก็เป็นเลขตัวเดียวกันด้วย ก็ฝากพิจารณาไว้สำหรับปฏิทินหลวงปู่สวง ค่ะ อาจจะพิจารณาเทียบใส่กับเลขฝันเลขอย่างต่างๆเนาะเลขสูตรเลขวิ่งที่ท่านผู้ชมได้มา อันนี้ก็เป็นอีกแนวทางทางเลือกหนึ่งก็ยังมีท่านผู้ชมอีกหลายท่านที่อยากรับชมคลิปปฏิทินเนาะคำแก้วก็เลยเอามานำเสนอให้เพราะว่า มันก็เคยออกอยู่ค่ะเคยออกอยู่เนาะค่ะแล้วก็ถ้าอยากดูคลิปแนวไหนประมาณไหนก็ แนะนำมาได้เนาะคำแก้วกับเขยอีสานใต้ก็จะ รับฟังเพื่อที่จะนำไปพิจารณา ค่ะก็อยากทำให้มันดีที่สุดเนาะก็คือคำแก้วกับเขยอีสานใต้ช่องเขยอีสานใต้นี่อยู่ได้เพราะท่านผู้ชมเข้ามารับชมเป็นกำลังใจเนาะก็ถือว่าท่านผู้ชมมีส่วนมากๆที่ทำให้ช่องเจริญเติบโตเนาะค่ะก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทาง อีกแนวทางหนึ่งให้ท่านผู้ชมได้ รับชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้เนาะค่ะเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าต่อไปก็จะเป็นเลขช่วงโค้งสุดท้ายแล้วก็จะ หาดีๆเด็ดๆมาลงให้ชมเนาะค่ะสุดท้ายนี้ก็ขอท่านผู้ชมทุกท่านโชคดีรวยๆถูกหวยวันที่ สิบหก พฤษภาคมนี้นะคะสวัสดีค่ะ